อันนี้น่ารัก
รักดีแต่เอานี้ออกไงอ่ะ หุ้ย น่ากลัวเนี่ย
หืม เอออันนี้น่ากลัวไม่ <laughs> อันนี้ก็น่ากลัว
อันนี้ก็น่ากลัว โอ้เฮียเอ้ยก็คือจริงๆมันมีฟิลเตอร์อยู่แล้วแต่ทำไมฟิลเตอร์ในนี้มันไม่มีอ่ะ อยู่เขาดาวอยู่ครับผมตอนนี้
ใช่ครับ อีกแป๊บเดียว
อีกแป๊บเดียว
จะออกแล้วนะ
ใช่ น้องปิดประตูให้หน่อยได้ไหม
ออกแล้วนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
รูปสร้อยคอของคุณ
นี่หรอ
เป็นพวงกุญแจครับผม
กุญแจครับ
สีดำทองครับผม
เปิด
เพลง Away You จะมาเมื่อไหร่เร็วๆนี้ครับผม บอกเลยว่าเร็วๆนี้แน่นอน
อยากปล่อยอยากให้ปล่อยแล้วชอบเพลงเฮียไม่รู้
เร็วๆนี้เมื่อไหร่เร็วๆนี้ของเฮียก็มีเดือน2เดือน3เดือน
<laughs>
ไม่เกินเดือนผมว่าอะ แต่จะถ่าย MV เร็วๆนี้ครับ
อืม
ทำอะไรอ่ะ ให้บราซิล
ไม่ปลดเหรอ แหมโอเค
ก็มันไม่เมื่อกี้ตอนแรกทำแขนอย่างเงี้ยแล้วมันอึดอัดไงเราก็เลยปลดหนึ่งอีกหนึ่งเม็ด
โอเค อืม
ห่วงเหรอ
ตามใจ ติดไปแล้วรอบหนึ่ง
ไหนบอกว่ามาให้เขาภูมิใจกับร่างกายไง
อืม
นิวเคยบอกพี่ไง
แล้วถอดไปเลยก็ได้
เนาะจะได้อยู่แบบ2คนก็ไม่ได้อยู่ เนาะ